ครับ ผมนอนอยู่ดีๆนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ ณ ขณะที่ผมนอนเนี่ย นะ ได้ยินเสียงเออเหมือนคนที่คุยต่อหน้าพระมหากษัตริย์ นะว่า คำนี้เป็นเพราะพวกมึงพวกมึงปั่นมันพวกมึงว่ามันมันถึงด่าว่าพระองค์ท่าน นะคล้ายการหาคำณขณะที่ผมนอน แต่ผมนอนอยู่ในตัวผมครับ ที่เป็นตัวผม อีกตัวหนึ่ง ที่เหมือนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด หลังจากนั้นได้ยินเสียงนะ เป็นเสียงในหลวงพระองค์ท่านนะว่า เพื่อชาตินะคล้ายกับในหลวงท่านว่าเพื่อชาติอะไรนี่แหละฮะ แต่เป็นเสียงพระองค์ท่าน นะ ก่อนจะเป็นเส้นทางผ่าน พระราชินีทางน่านฟ้าทางเฮลิคอปเตอร์ ที่มีการเปิดปิดเส้นทางครับ ก่อนจะเป็นเส้นทางผ่าน ในหลวงและพระราชินี ที่เสด็จ โดยเฮลิคอปเตอร์ จะมีการปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยในน่านฟ้าคล้ายๆจะเป็น ช่องสัญญาณภายในครับที่จะมีโปรแกรมหลายๆตัว คือการตั้งตัวตั้งเวลาครับ เป็นการตั้งตัวตั้งเวลา ก่อนที่จะเป็นทางผ่านของพระองค์ท่าน การตั้งตัวตั้งเวลาการตั้งหาในสิ่งที่เรานั้นต้องการ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ชนิดหนึ่ง ครับ เหมือนครับเหมือนตั้งแต่ผมได้ยินใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประมาณเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาคม ซึ่งตรงประเด็น ที่ผมได้ยินเสียงคำว่าคำนี้เป็นเพราะพวกมึงพวกมึงปั่นมันพวกมึงว่ามันมันถึงด่าว่าพระองค์ท่านในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องนอนครับ นั่นคือการนอนแต่คุยกันภายในเหมือนการดึงกันเข้าไปคุยภายใน แต่ณขณะที่ผมนั้นกำลังคุยหรือทำงาน ตัวผมสามารถปรับได้หลายชั้น ตั้งแต่เห็นตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้าแต่คนจะคิดว่าคนบ้า นะ ตัวตามชั้นองครักษ์ ต่างๆระบบโปรแกรมเปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยการปิดเส้นทางถวายความปลอดภัย ในหลวง และพระราชินี เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆครับ จนมีนายทหารพูดว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งเปิดตัวเครื่อง แล้วก็มีการเข้ามาเจอตัวผม อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ได้มีการแย่งกันแบ่งกัน แต่ละเขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ในการดูแลแล้วว่าผมไม่ดีผมก็งงดีครับ